ถ้าแก้ง่ายที่สุดนะบางคนบอกว่า ง่ายที่สุดของอาจารย์คือกางมุ้งเนี่ยคือถือว่าสุดยอดละ
ใช่
เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยได้เอาของอาจารย์ไปใช้นะมุ้งเนี่ยคุณจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ดีนะหรือจะเป็นกลมก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ขอให้มีอาจารย์ถือว่าได้หมดบางคนบอกอาจารย์เป็นมุ้งครอบได้ไหมมุ้งครอบก็ยังถือว่ายังได้นะแล้วมันมีเป็นอีกแบบหนึ่งอะที่เขาไปกางเต็นท์นอนอะ
ค่ะ อ๋อมันเป็นคล้ายๆแบบ
โดมคล้ายๆโดมอะไรเงี้ยก็ถือได้เหมือนกันหมดเลยคือขอให้มีอะไรที่มันมากันเรา
อ่าใช่ใช่ อ่า
แล้วก็จะต้องสงสัยถามต่ออาจารย์แล้วมันจะกันได้จริงเหรอ
<laughs> ต้องลอง
จริงไม่จริงต้องลองอย่ามาเชื่ออาจารย์ก่อนคุณต้องลองดูนะ
<laughs> ต้องลอง ค่ะ อ่าต้องลอง
ถ้าคุณลองแล้วคุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมันใช่หรือไม่ใช่
ค่ะ
คุณไม่ได้เสียสตังค์นี่ถูกไหมล่ะลองทำอย่างที่อาจารย์บอกแล้วคุณจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้อ๋อมันใช่อย่างนี้นี่เอง
อ่าใช่ ค่ะ อ่า
ไม่เคยมีใครนอนแบบว่านอนคือถ้าหลักของอาจารย์นะถ้าอาจารย์ไปแก้ให้ที่บ้านเนี่ยถ้านอนแล้วตื่นมานอนขี้เซาแบบไม่อยากจะลุกนี้คือถือว่าถูกต้องละเพราะว่าถ้านอนให้ถูกหลักคือนอนตั้งแต่ไม่เกิน3
ค่ะ
ทุ่มโดยประมาณนะเลทสุดก็คือ3 ทุ่มครึ่งนอนได้ยาวจนมาถึงเช้าเลยประมาณ ตีห้าตีห้าครึ่งเขาบอกตื่นมาแล้วแข็งแรงมากเลย
อื
เนี่ยมันอยู่ที่ไม่ใช่อยู่ที่อาจารย์อยู่ที่คุณเชื่ออาจารย์แนะนำถูกไหมเพราะอาจารย์ไม่ใช่เทวดาที่สามารถบอกให้คุณให้เสกให้คุณหายได้เลยแต่อาจารย์สามารถให้คุณชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะครับโดยกางมุ้งนอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากอาจารย์บอกได้เลยมหัศจรรย์มากคนเชื่อไม่เชื่ออย่ามาเชื่ออาจารย์ก่อนคุณต้องลองพิสูจน์ดูก่อน
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่า ง่ายมากด้วยอะอืม ที่อาจารย์ จำได้นะที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าอย่างดาราที่เป็นเมืองจีนอะอยู่เมืองจีนดังๆอ่ะเขาก็กางมุ้งนอนถูกไหมคะ
ครับ ครับครับ คือจริงๆแล้วใช่การนอนกลางมุ้งเนี่ยทำให้สุขภาพเนี่ยเขาดีอันที่สองเนี่ยทำให้เขาอายุยืน
ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ
นะเห็นไหมคือหนังจีนนะทุกเรื่องเลยส่วนใหญ่ก็จะมี
มีมุ้งอ่ะ
มุ้งมีมุ้งเห็นไหม
ค่ะ
นะคือไม่ว่าใครถ้าลองไปดูนะมีอาจารย์คือมันเผยแพร่ไม่ได้
ค่ะ
นะถ้าเผยแพร่ได้มันอาจารย์อยากจะให้หลายๆท่านเนี่ยได้ดูว่าเนี่ยขนาดระดับดาราซุปเปอร์สตาร์ฮ่องกงนะเขายังนอนกลางมุ้งเลย
อืม ใช่
ถามว่าเป็นเพราะอะไรก็เขาอยากให้สุขภาพดีเอาพูดง่ายๆว่า สรุปสั้นๆง่ายๆเลยเข้าใจง่ายๆเลยคือรักตัวเอง
ค่ะ
อยากอยู่กับลูกกับหลานนานๆควรนอนกลางมุ้ง
อืม
คิดแค่นี้แต่ถ้าใครบอกว่าอาจารย์ผมไม่เคยรักตัวเองเลยไม่มีใครรักผมเลยก็แล้วแต่คุณ
ถูกต้อง อ่า ก็ไม่เป็นไร ไร
ก็ไม่มีใคร
ค่ะ นะการที่เราได้ทดลองทำอะไรในลักษณะที่อาจารย์ได้มีการแนะนำแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ไม่เสียหลายค่ะคุณผู้ชมลองทำดูมีสองทางเลือกแล้วกันว่า
ครับ ทำหรือไม่ทำเหรอ
จะเอากระ <laughs> ใช่ กระจกหรือโทรทัศน์หรืออะไรก็ตามยกออกไปนี่คือวิธีแรกแต่วิธีที่สองถ้าไม่อยากยกไม่อยากทำอะไรเลยอยากให้คงอยู่
ครับ ใช่ถูกต้องเลย ไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
อ่ะก็กางมุ้งซะ
แค่นั้นเองจบ